บายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุขุทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สาวเปิ้ลจะมา ทำกับข้าวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า สาวเปิ้ลจะใส่เกลือเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นหอมแดงพี่น้อง หอมแดงเนาะค่ะเนาะ สาวเปิ้ลก็สิใส่เกลือ เกลือนิดนึงพี่น้อง นี่เนาะ ใส่ลงไป มันสิตำพี่น้อง ตำหอมแดง ตำหอมแดงให้มัน แล้วแต่ถ้ามักเด้อพี่น้องตำหอมแดงก็ หยาบๆก็ได้หรือว่าให้ละเอียดก็ได้เนาะ จ้ะ เปิ้นก็สิตำซำนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อมาสาวเปิ้ลก็ สิเอาอันกะปิลงพี่น้องนี่เนาะ มื้อนี้สิแกงสายบัวจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ตำต่อค่ะ ตำมันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ จิต ตำมันกะปิกับหอมเข้ากันพี่น้อง ตำเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เราก็ ไปข้างหม้อกันเลยจ้ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องบัดนี้สาวเปิ้ลใส่กะทิลงเด้ออันนี้กะทิสดเด้อค่ะพี่น้องสาวเปิ้ลคั้นเอาเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยนะพี่น้อง ใส่ประมาณนี้พี่น้องอันนี้เอาไว้ใส่ตอนท้ายเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง เอาใส่เลย เนาะ ใส่ หอมพี่น้อง หอมกะทิ นี่จ้า ใบขี้หูดใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ผ่อนบ่ได้พี่น้องผ่อนไฟบ่ได้ เนาะหม้อค้างมันเสียแล้วเนาะค่ะพี่น้องต่อตรงก็เลยผ่อนไฟบ่ได้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวไฟดูดเนาะค่ะเนาะ
เขาต่อผู้สาวมันน่ะ
เอานี่ลงพี่น้อง สูตรใหม่สูตรใหม่สูตรใหม่สูตรเก่าเลยพี่น้องค่ะ แกงสายบัวสายบัวนี่ ซื้อกำนึงนะพี่น้อง เห็นมันงามกับเห็นมันหลายเนาะค่ะเนาะสะอ่อน เคยซื้อมาเนาะค่ะเนาะมัดหนึ่ง กำหนึ่ง นะคะ กำหนึ่ง20 บาทค่ะพี่น้อง มัดใหญ่ใหญ่ เป็นไง นี่นะคะ มาปรุงรสชาติกันเลยจ้าบาทนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาปรุงกันด้วยรสดีจ้า นิดนึงนะคะพี่น้องยำเค็ม ใส่นิดนึงก่อนเพราะว่าเขาใส่อันกะปิกับเกลือไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่นิดนึง ใส่ผงชูรสเนาะผงนัวพี่น้อง หนึ่ง เติมอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง ค่ะ สไตล์ของสาวเปิ้ลเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ สไตล์ของคนแต่ละคนบ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ มักไผมักมันเฮ็ด สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นน้ำมะขามเด้อพี่น้อง น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปนะพี่น้อง หอมคักค่ะพี่น้องค่ะ บางคนเขาสิเอาแบบว่าอย่างนะ เอาสายบัวนี่ลงที่หลังเนาะแต่สาวเปิ้ลจะเอาสายบัวลงพร้อมกันเลยแล้วก็มาปรุงนะพี่น้องน้ำตาลใส่ลงไป แกงสายบัวต้องใส่น้ำตาลนำนะพี่น้องเนาะ บางสูตรเขาก็ ใส่ปลาลงไปก่อนเนาะค่ะจะเอาสายบัวลงไป บางคนก็เอาสายบัวลงก่อนจะเอาปลาลงไปนะพี่น้องสูตรไปสูตรมันสไตล์ไปสไตล์มันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วไปจะซีมรสชาติกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวเปิ้ลสิเติมน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ เติมน้ำปลา ลงไป เป็น <coughs> อันนี้น้ำพี่น้อง น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะเนาะ บางคนเขาบ่มักสายบัวแบบ มันนิ่มเกินไปเนาะแต่สาวเปิ้ลสิเฮ็ดให้มันอันนั้น ให้มันนิ่มๆโลดพี่น้องอ่อนๆโลด มันจางอยู่ค่ะพี่น้อง เปิ้ลก็ตื้มน้ำตื้มเกลือกันแล้วกันเนาะ แต่ละเกลือสาวเปิ้ลก็ได้ ตื้มเกลือ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ได้เรียบร้อยแล้ว เอาปลาลงไปเลยค่ะพี่น้อง ปลานี่สาวเปิ้ลควักเอาขี้เอาไส้ออกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เนาะเอาเหงือกมันออกพร้อมเนาะค่ะเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า เปิ้ลก็ลงใส่เลยค่ะ ใส่ลงไป เนาะค่ะ รอสักครู่ก่อนเนาะพี่น้องรอให้ปลาสุกเนาะ แต่จะมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ้า ปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งชิมเบิ่งทอดกัน ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้อง กะทิ เฮาเนาะค่ะเนาะ น้ำกะทิเฮาก็ ขึ้นมาหลายเห็นเนาะเสียดายมันพี่น้อง <laughs> โลเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำมันจะเป็นสีดำแบบนี้มันเป็นแบบว่าสายบัวพี่น้อง สายบัว สีม่วงเนาะค่ะเนาะน้ำก็เลยออกเป็นสีม่วงๆค่ะพี่น้องค่ะ ปะให้หม้อเดือดอีกบาทนึงแล้วก็ปรุงได้เลยค่ะพี่น้องรสชาติก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะบาทนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดไฟได้เลยนะคะเนาะ ตักเลยจ้า นี่ไงค่ะพี่น้องจ้า โอ้สาวเปิ้ลใช้น้ำหลายพุ่นเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยัง เอาไว้จานข้าวให้หมา <laughs> บ่เสียเนาะพี่น้อง น้ำมันหลายก็บ่เป็นหยัง แกงสายบัวของสาวเปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อ มากินข้าวกับสาวเปิ้ลเด้อจ้าเด้อ มาสุขุสุคนนะคะ อันนี้สาวเปิ้ลขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กด Subscribe ให้สาวเปิ้ลด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย